เรื่องกระต่ายกับเต่า นี่คือวิธีการล้างข้าวนะคะ นี่คือการล้างข้าวครั้งที่3ค่ะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่ใส่น้ำให้พอประมาณค่ะ นี่ก็คือลูกขะเนียงนะคะ เราก็จะแกะเปลือกแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะได้เป็นลูกแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไปดองค่ะ พอได้เสร็จแล้ว เราก็วางกระมังไว้ แล้วก็ใส่ค่ะ พอเรานับ มันก็ได้167ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เราก็เก็บไว้ตรงนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้องลำไยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ